ดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่น Brookhaven กันนะคะ
อะไร ไง ไม่ได้เจอกันนานเลย
ไป
คน
จะพาว่ายบินว่ายน้ำนะครับ ต้องแปลงร่างเป็นผู้ชายก่อน ชอบเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอะเนาะ นี่ต้องเป็นตัวเล็กๆก่อนนะ เราจะเล่นสัก 2-3 นาที เล่นนานแล้วมันถ่ายไม่ได้ เล่นสัก 5 นาทีก็แล้วกัน เหลือ 6 นาที
ที่ตาไปเจอที่
นี่ไงบินได้แล้ว ทุกคนเราสามารถบินได้ เราจะพาบินไปข้างบนนะครับ
ลาจ้า
โอ้ยตกอ่ะ ตกอ่ะ ตาชีเชียววาฮิตาชีเชียว
พี่รักคนอื่นเขามีไอ้วอลล่องหน
เออ
ก็เห็นแบบ มันเอาไอ้วอลล่องหนมา
ใคร
มึงพูดกันสู้กูขึ้นไป
อ่า ฮิโตะ
มึงอยากให้กูลงหลังคาตี
ฮิโตวาตาริชิฮิเตชิโตชิตะ
ไม่ คน อยากให้กูลงหลังคา
จำบิตา
มึงให้ลงหลังคาเลย
เล่นสัก ตาชีเชียววาฮิตาชีเชียว
โอ้ย อยาก
อย่าพาไป มีใครขายส้มตำอ่ะ
โทรศัพท์พี่ โอ้ย
หาย
โอ้ย
ส้มตำน้อง
เนี่ยตายแล้วเนี่ย
โอ้โหแบบ
ตายแล้วแม่
หนึ่ง อุ๊ยอย่าเอาอันนี้ออก ที่ส่วนดี
กลับบ้านแล้ว
แคท เล่นสัก 3-4 นาที คนนี้ก็ เสร็จ น้องมีขนตาไม่เหมาะ ไว้ อือฮึ เดี๋ยวตัวนี้ค่อยเซฟนะ เพราะว่าไม่มีตัว เฮ้ย ไม่เห็นหู ดูดิ <laughs> หูโคตรเซ็กอะ อันนี้เป็นน้องคนเล็กสุด โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ โห อันนี้เป็นแมว ใช่เด็น้องเรามีสิทธิ์เป็นหมาแมวได้ เพราะว่าคนละพ่อคนละแม่กัน ตัวนี้เป็นน้องเล็กนะ ประมาณสัก 8 กันละกัน 7 ดีกว่า ดีพอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราต้องเป็นหมาก่อน เพราะว่าร่างนี้เรา อ๋อ ซีฟอ่ะ ถ้าเป็นตัวหนึ่งนะ เราไม่อยากได้ตัวบางตัวหนึ่ง หรือตัว ไม่อยากได้ ไม่ชอบแคร่างเนี้ย แบบมันไม่ชอบแคร่างนี้เลยอ่ะ แบบจริงๆ เราจะเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน เอาของ <laughs> เห็นหน้าแล้วอ่ะ ทุกคนเราปิดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะ อย่าถ่ายใหม่